นะครับ แล้วดึงเอาความรู้สึกเข้ามา และให้เวลาร้องให้อยู่แบบนี้ก่อน ให้อยู่แบบนี้ก่อน ให้เอาเนี้ย คนดูอยู่นู่น
ครับ
ไมค์อยู่นู่น ดึงทั้งคนดูแล้วดึงทั้งไมค์เข้ามาครับ แล้วให้ร้องให้ขยับแล้วลองร้องดู อย่าอยู่อย่างนี้ไม่เอา แล้วเวลาชี้ครับ เวลาร้อง <laughs> พี่ไม่รู้สึกเราดูพี่เหมือนชี้ด่า เหมือนชี้หน้าด่า ระวังนะครับ ระวังหลายครั้งเราเป็น เราจะร้องแล้วก็อย่างนี้ เปลี่ยนเป็นเปิดมือก็ได้ครับ เปิดสบายๆ การเปิดสบายๆทำให้คนเข้าใจง่ายกว่า ชี้อย่างนี้มันเป็นความรู้สึกเราที่เรารู้สึกว่ามันอยากทำอย่างเงี้ย มันสนุก มันควรจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราร้องเพลงจำนะครับ มันจะไม่สบาย เราไม่ใช่นักร้องที่เป็นแนวอินดี้ที่เขาจะร้องเน้นที่เพลงอย่างเดียว ตอนนี้เราเน้น perform เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องรู้สึกว่าตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อกี้ตอนร้องเราเอาตัวเราไปอยู่ไกลมาก ขอให้ดึงกลับมาให้อยู่ใกล้ๆตัวให้อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด เอาใหม่อีกทีนะครับ เอาใหม่อีกทีนะ อย่าเพิ่งกังวลนะครับทำไปก่อนทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวพี่จะบอกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวกูจะบอกแบบนี้ พร้อมครับหนึ่งสองสาม
หันหน้าไปดูกระจกฝั่งนู้นน่าจะเต็มกว่า
อันนี้คือเดินวนไหมคะ
ไม่แล้วแต่เลยนี่ stage เลยสมมุติ
เห็นรองเท้าอยากเต้นสุนทราภรณ์
มาโอเคป๊อปนึงโทษนะลองสมมุติหนูยืนตรงนี้ดนตรีขึ้นมาหนูลองเดินขึ้นไปร้องตรงนั้น
ค่ะ
แสดงว่าช้าแต่มั่นใจเข้าใจใช่ไหมแสดงว่าไม่แพนิคไม่คิดเยอะช้าแต่มั่นใจเหมือนไฟมืดตรงนั้นสว่างรู้แล้วนั่นคือเป้าหมายของเราให้จะเดินไปแสดงว่าอกผายไหล่ผึ่งถึงแม้จะร้องเพลงเศร้าก็ตามแสดงว่าข้างในมันมีเรื่องมากที่จะเล่าให้เขาฟังแต่ต้องมั่นใจที่จะเดินออกไปเล่าให้เขาฟังประมาณนั้นไป้าโอเคพออีกทีกลับมา
หรือเดินไม่ต้องจงมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงจังหวะหรือไม่อะไรบอกว่ามันไม่มั่นใจมันเหมือนลอยไหมข้างในอาจจะมาเต็มแต่ถ้าหนูเดินเงี้ยลอยมันยังไม่ได้ร้องนี่เดินออกไปเลย
อ๋อ
อันนี้คือที่จะบอกหนูไม่จำเป็นต้องเดินตามบีทอย่างที่พี่บอกไม่ต้องฟังบีทก็ได้ถ้าบีทไม่เนี่ยเข้าใจใช่ไหมมั่นใจก่อนแล้วเดินออกไปอ่ะคลิปสมมติ
ค่ะ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ ยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันจะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก ที่มีเธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
ดี
ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ
โอเค อ่ะ บอกว่า groove ดีขึ้นแต่เพียงแค่ มันอินได้อีกเอาจริงแล้วอะใช่ไหมเอาจริงๆแล้วมันอินได้อีกนั่นแสดงว่าณตอนนี้โครงของมันโอเค
ค่ะ ค่ะ
เหลือแค่ ทำให้ทุกทุกโครงอะมันเป็นลายจุดนี้ใช่ป่ะขีดให้มันแน่นนะ ขีดให้มันเห็นชัด อ่า มี นิดหน่อยเหมือนกัน แค่มี ของอันเมื่อกี้นะมีแค่จุดเดียวที่ที่รู้สึกว่ามันขาดก็แค่ การก้าวไปอีกจังหวะหนึ่ง
อ่าแต่ก้าวมาฝั่งนี้หนูรู้สึก
แสดงว่าหนูคิดไม่ทันหนูก็รู้สึก
ใช่ค่ะ
เพียงแค่อยากจะไปแต่ว่าเฮ้ยมัน
เออมันยึด
อืมใช่มันก็คือ เรารู้สึก
ค่ะ
คนรู้ก็รู้สึก ถูกไหมเหมือนเคยบอกไปแล้วเมื่อวานแล้วอีกอย่างหนึ่งการใช้มือดีขึ้นแต่ขออีกนิดนึงเวลาเราร้องนี้ใช่ไหมครับ เขาโฟกัสที่นี่ใช่ไหมแสดงว่านี่คือส่วนที่สื่ออารมณ์อันนี้คือส่วนเสริม เวลาเสริมแล้วปุ๊บเวลาส่งไปอย่าปล่อยผ่านเร็ว ปุ๊บใช้แล้วใช้มันต่อ แล้วปล่อย อย่าสมมุติถ้าจะใช้เข้าใจไหมถ้าจะใช้ ถูกต้องลงค่อยๆลงถูกแต่บางที เอามาทำไมเอามาเพื่อแก้เขินของตัวเองหรือเปล่าเข้าใจใช่ไหมถ้าจะใช้ ใช้แล้วลากมันต่อแล้วค่อยปล่อย เข้าใจใช่ป่ะอันนี้คือเขาโฟกัสเราอ่ะ คือสิ่งที่เขาจะเห็น ปึ๊บเปอร์เซ็นต์ที่พึ่ง เปอร์เซ็นต์ที่เขาเห็นอะไร เข้าใจใช่ไหมนึกออกพอเล่าปุ๊บนึกออกเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกันจำเป็นต้องใช้ใช้ใช้แล้วก็ใช้ให้มันรู้เรื่อง อย่าใช้แบบแวว
ค่ะ
อ่าขออีกทีนึง
ได้ค่ะ
แต่ว่า อืมไอตอนเดินอ่ะโอเคขึ้นแต่เพียงว่าระวังมันจะ นางงามไปนิดนึง เดินเป็นตัวเราในช่วงนี้
บ๊ายบาย
ไหลหลังหายไป ไหนไหมอ่าฮะเอาใหม่เดินไหมมันจะ เดินปล่อยไมค์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่นี้แอนเดิน
ค่ะ
five six and ชึบ โอเคแต่ไม่ต้องบิดเยอะนะ เดี๋ยวลองฟังเพลงแล้วก็แบ่งประมาณเมื่อกี้แต่เพียงแค่ ดูสรีระการเดินของเราท่อนบนอย่าให้มันแกว่งมาก
ค่ะ
แล้วอย่าใช้มือเยอะเดินปกติ นิดหน่อยเออโอเค อีกรอบนึง แต่ถ้าอินได้มาก
Crosses my
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
double ครั้งเดียวห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดตึม as the shadow crosses my หมุนไปข้างหลังเราเดินไปข้างหลัง
สองสาม
ห้าตึม we found love in a hole
อ๋ออัน นี้ก่อนอีกเหรออ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอเค
งงท่อนแล้วเนี่ย
Yellow diamonds in the light
Now we're standing side by
Side by side ซ้ายและซ้ายและขวาและซ้าย
side by แต่นี่คำว่า shadow ใช่ไหมคะ
ดนตรีมาก่อนนะซ้ายตึม
Side by side
S แล้วก็ร้อง S
ตึง
ตึม as the shadow crosses my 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 ห้าหกเจ็ดแปดตึมอันเนี้ยเต้นจริงจัง
We found love.
ครบเซต จะช่วยประหยัดแรงเรื่องเรื่อง อืม
ตึงว่า love in a hopeless place
อันนี้พยายามให้ บล็อกอยู่ตรงนี้ เออไม่ต้องไม่ต้องส้นเท้าเยอะก็ได้ ปะขอแน่น ถึงพี่ให้แอนตัวใช่ไหมป่ะ I found love in a hopeless place โยกไปเยอะมือด้วย ถ้ามือไม่มีมือจะไม่แข็งแรง ฮึฮึ ฮึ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  hopeless place ขวาซ้าย มือมือน้อยไปเข้าใช่ป่ะ ขวาไขว้ อันนี้ให้คิดให้คิดเอาเอาตรงนี้ขึ้น เออ อย่าคิดแตะแตะห้าหกเจ็ดป่ะไม่ฟ้ามือไปฝั่งนู้น ไป